ไม่เคยไป
ชัดเลย ชัดเลยเนาะ
ตัดเล่นเอาต้องตัดเล่นนะชัดก็ต้องไปเล่นตัดตัว สี่หกหกสาม ใช่ไหม ก็สี่หกสามสามตัวด้วยต้องตัดเล่นด้วยนะไม่ตัดเล่นเดี๋ยวตอกสองตัวจะได้
เลขหกตัวใหญ่เลยนะ นี่หก หกม้วนอย่างนั้น นี่ นี่เลขสี่ สี่ดำๆสี่ตัวดำๆแล้วก็มาหก แล้วก็สามนอน แต่หกอะชัด นี่หกชัดเลย
หกชัดร้อยหกไปเลย
อืม
หกชัดร้อยหกเลยชั้นไม่ดีชั้นล่างบนไม่สาม
จะหลบอยู่ใต้ภายใต้ชุดนะ จะอยู่ภายใต้ชุดนะเปิดมาเปิดขึ้นมาเห็นเลยหก หกชัดมากเลย
สี่สองสี่ สี่สองสี่นะคะ
สี่
หมายเลขตัวแรก
บอกแม่เห็นแล้วชัดหน่อย
ที่ร่วงออกมาก็คือหมายเลขสี่นะคะ
แม่อยากหน่อย
แล้วก็ร่วงออกมาอีกก็สองสี่เป็นสี่สองสี่
หกตัวใหญ่สามนอนอยู่สี่
ยังไม่ผลมา
ดีแต่วันนี้เย็นหน่อยนะคะ
เมื่อวานแดดดีจัง
ค่ะ
มีลมมันพัดแล้วทั้งชั่วนะ
ไปที่เข้าไปนู่นยืนทำไมก็ไม่รู้
ไม่ ยิ้มนอกก็ได้
พี่ลูกเกียรติเห็นอะไรลูกเกียรติ
นู่นออกมาเลยเนาะ
ลูกเกียรติเห็นเลขอะไร
หกสี่จะชัด ตัวเดียว
แต่นี่เลขสองเนี่ย จะติดกับที่เขา สี่มันจะมาแบบนี้
ใช่สีชัดมากสีตัวใหญ่เลยเนาะ
ก็ยังมองหลังไม่เห็น
เอาที่นี่ ห้าสี่ สองสี่
ไหน
สีขาวขาว
เจ็ดน่ะ หนู
สอง
บ้านบ้านมีรถไฟรถเลยกรี๊ดกันทั้งบ้านแล้วเข้ามาดูในบ้านหนูอ่ะกรี๊ดกันหมดเลยอ่ะไหนเอาฉีกของมาเลย ไม่เอาเลย
เอาคือเขียนแล้วแต่ว่าเอาออก
ใช่มันออกจากปากอะไรนะ
เออไอ้หนอนก็เออปากก็ตีไม่ถูกเราก็ไม่เป็นนะเราก็
แต่แต่ตีให้วันนั้นน่ะตี
หนูไม่ได้ยิน เขาถูกกันหนูไม่ได้ยิน ก็มาดูดูด้วยนะแต่หนูไม่ได้ยิน
ก่อน
หนูยังไม่ถูกหรอ
แต่แต่ที่เขาดูในเฟซเนี่ยนะเขาถูกมาไกลๆนะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเขามาแก้
ครับ
เพราะแต่ตีให้หนึ่งแปดกับแปดหนึ่งก็นะคือกลับไปกลับมา
ตีแบบเป๊ะมากเลยอะสองตัว
ก่อนจะกลับแล้วนะ
แต่ใกล้ๆไม่ได้ถูกนะ
ครับ
เขาได้เห็นไกล
ครับ
ไปไกล
ถูกเท่าไหร่นะครับงวดที่แล้ว
ถูกแล้วห้าสิบบาท
อืมหนึ่งแปดนะ
แม่ได้หกหมื่นเลยอ่ะ
เกือบเกือบเกือบได้สามตัวใช่ไหมครับ
ก็ได้สามตัว
สามตัว
ไอ้สองสองเจ็ดที่กลับไปแล้วน่ะหนูก็มาดูเนี่ยเรียงกันเลยเอ๊ะมันไม่แน่ใจ ไม่เอาอะแล้วทำของหนูทำเองอ่ะมันได้เจ็ดสองสองข้างล่างสองเจ็ด ไม่เอาบอกอันอันก็ไม่เอาเลย ไอ้พวกลูกหลานมันเข้าไปดูแล้วก็พวกคนแถวนั้นเข้าไปดูกัน กรี๊ดกันเลยบอกว่าหนูถูกบอกให้เต้ถูกหวยเยอะเลยนะ ไหนได้คือคนเลย
อ๋อวันนี้อ๋อทำด้วยครับแต่แต่ทำเป็นสูตรตัวเอง
มันหนูทำตรงวันนี้หนูได้เก้าศูนย์กับเจ็ดสี่ แต่สามตัวได้เจ็ดศูนย์เก้า
วันนี้นะครับที่ทำเองนะครับ
แล้วเมื่อกี้จุดธูปมันได้แล้วนะ เก้าเก้าเก้าสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์ เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่
ครับ
นั่นแหละ
เราเห็นที่แม่ตะเคียนสองสี่นะครับ
เห็นสองสี่ตรงกับหวยฝันนั่นแหละ
แล้วนิดหนึ่ง ที่ที่ที่
เล่าเล่าเล่าเลยเจ๊
ฝันว่า ไปไหนไม่รู้แล้วทีเนี้ย เหมือนว่าเราอะจะไปเข้าห้องน้ำ แต่เนี่ยในคอหานอะ มันเหมือนมีขี้ทะลักขึ้นมาเยอะเลย มันก็มือไปจับคอไอ้ขันนะที่อยู่ในคอหานอะเอาออกมามือเนี่ยมีแต่ขี้ เหมือนคนท้องเสียโจ๊กอย่างนี้เลยแต่เราไม่ได้รังเกียจในฝันอะไม่ได้ล้าง แล้วนี่ก็กำลังจะเดินออกไปแล้วทีนี้เจอเด็ก คนมาอุ้มเด็กอยู่แล้วทำอย่างเงี้ยเด็กทำอย่างเงี้ย
สองสี่ละ
นั่นแหละ แค่นั้นแล้วก็สะดุ้งตื่น
แต่
ทำเป็นภาษามือเลยเหรอครับ
ใช่
อ๋อเป็นเด็กเด็กกี่ขวบนี้รู้ไหมครับ
เด็ก เอาไว้ผมโก๊ะหน่อย
โอ้ยเด็กโก๊ะ
แล้วทำแบบนี้ ก็มือเราในฝันแล้วเกมจะไปล้าง จะไปเดินเจอเด็กแล้วพูดมีคนมาอุ้มเด็กพาดบ่าแบบเนี้ย
อ๋อครับ
แล้วเด็กมันหันมาทำเนี้ย
โอ้ขนลุกเลยผมขนลุก
นั่นแหละ
ผมขนลุก
บอกแล้วพอดีมาเขย่าเซียมซีอ่ะมันก็ได้สองสี่บอกนี่เดือน
โอ้ย
ได้สองสี่
ฮะ
แล้วมาเห็นตรงเนี้ยอยู่กันสองคนกับพี่เนี่ย ก็เห็นอ่ะ แล้วก็เลยถ่ายรูปไว้ เดี๋ยวไม่เอาอีก
คือนิดนึง
ถูกก็ไม่ถูกก็จะมาว่ากัน
คือ คือ แต่บอกว่าใช้มือห้านิ้วไหมห้าได้ไหม
ใช่
แม่
มือ
ขนลุก
โจ๊กมาเหมือนนึกภาพออกว่าเหมือนว่าเราไปหยิบขันน่ะในคอหานน่ะ
อืม
แล้วมือเนี่ยมันไปโดนขี้
ครับ
น้ำก็ไหลเมะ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 อย่างเงี้ย
ถ้าเป็นห้าสี่สองเลยไหมครับ แต่ เอามือ
แล้วแต่คนตีอ่ะ
แล้วแต่เนาะ
ก็ใช้มือเนาะ
ใช่
ก็ฝันต่อเนื่องกันเลยใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
มันก็ห้า
ฝันเดินออกมากำลังจะไปล้างไงแล้วเด็กอะมีคนอุ้มเด็กพาดบ่ามา ทำเนี้ย
พาดมาพาดบ่าเหมือนแต่เดินตามหลังเขาใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
แล้วเด็กหันหน้ามาหาเรา
ใช่เหมือนพาดบ่าอย่างเงี้ยแล้วเด็กมองมาหาเราอย่างเงี้ยแล้วก็ทำอย่างเงี้ยแล้วมาเงี้ยก็สะดุ้งตื่นฝันเช้ามืด
ครับ
วันพระ
วันพระด้วย
วันพระใหญ่วันวันพืชอ่ะ
ขนลุก
ครับ
แต่โดนแม่จะเล่นเนี้ยแหละ
ก็ตรงกับฝันด้วยเนาะ
เนี่ยจะเล่นอย่างเงี้ย
สองสี่นะครับ
ใช่
แต่ผมถ้าผมแก้นะ ผมแก้ความฝันแต่นะห้าเอามือห้าเนาะความความส่วนตัวผมนะครับ
ก็มือมันห้า
ใช่ใช่ครับ
ห้าสี่สอง
แล้วเด็กมัน
ตัวหน้า
กระหนู
รถตัวน้อย
หนอนนะหนูไม่ลด
รถตัวน้อยนะผู้หญิงให้รถตัวน้อย
อะไรนะครับ
อย่างสองสี่เนี่ยต้องรถหนึ่ง
ไม่ใช่ก็ฟันตรง
ไม่ถูกอ่ะเราก็กันรถไปด้วย
ก็หนูเขาบอกอย่างนี้เลย
เออบอกนะถูกก็เราก็เล่นอย่างนี้ด้วย
ก็มาอย่างนี้
แล้วรถรถไปรถไปสอง
แต่หนูไม่ลดนะหนูก็จะเล่นตรงตรงๆอ่ะ
ก็เล่นตรงๆไปด้วยไงรถไปห่าง
เฮ้ยมึงให้กูงวดแล้วคุณบอก
เล่นรถไปห่างหนึ่งห่างห่างรถตัวหน้าหนึ่งไอ้สองก็เป็นหนึ่ง
กันไว้เอาหนึ่งหนึ่งสี่กันไว้
ตอนนี้เขาว่าผู้หญิงปั่นให้เล่นรถ
หนูไม่เป๋
เอาหนึ่งสี่
ไม่ใช่ก็เราก็เล่นสองสี่ไง แต่นี่กันไว้ไง
ก็หนูไม่ลดเลยหนูเล่นตามที่เด็กบอกเลย
เออกูก็เอาแบบนั้น
เพราะว่าก็เขามาอย่างนี้แล้วเนี่ย แล้วก็มาอย่างเงี้ย
มันเล่นไปเยอะเลยไปเล่นน้อยเอาจริงสองตัวให้มันเล่าสองตัวสองตัวเล่นเล่นเล่น
เกี่ยไปเล่นพัน
ห้าสิบน้อย ถูกเล่นอะไรห้าสิบ
ไม่ใช่บอก